ขอโทษนะครับน้อง อ้าวอันนี้น้อง monica หรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ
โอ้พี่เคยฟังเพลงน้องน้องร้องเพลงเพราะมากเลยเพลง
ขอบคุณ
Never ก็รักกันนานๆฉันคือดวงจันทร์โอ้โหเพราะมากพี่ติดตามผลงานอยู่นะแบบตอนนี้พี่ทำคอนเทนต์ถ่ายรูปพี่จะขอน้อง
ขอบคุณค่ะ
monica ไปถ่ายรูปได้ไหม
ที่ไหนดีคะ
เนี่ยเราอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์พอดีเลยเดี๋ยวลองไปแบบว่าด้านหน้าอะไรเงี้ยไหมพี่ว่าแบบว่าไฟตอนนี้กำลังสวยเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะไปเลยไหม
โอเคไป ได้งั้นลองไปดูกัน
ได้ค่ะได้
ครับ
ด้านหน้าห้างมีจัดงานอีเวนต์พอดีเลยได้แสงไฟมาเป็น background ช่วยให้ภาพดูน่าสนใจยิ่งขึ้น
เรื่องราวของเรามันแค่วันเมื่อวาน
โดยภาพถ่ายเซตนี้ผมได้ทดลองใช้กล้อง Canon EOS R5 ต้องขอบคุณทาง Canon ด้วยนะครับที่ส่งกล้องมาให้ผมได้ทดลองใช้งาน
นานๆจำใจได้แล้วกับเรื่องในวันวาน
Okay.
น้อง monica โพสท่าเก่งมากเลยครับผมเลยใช้กล้องคอย snap จับจังหวะท่าโพสสวยๆของน้องครับ
ตอนนี้
กล้าลองแบบว่าเหมือนยกแขนเลยยกแขนยกขาอะไรเงี้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวลอง
น้องเขา energy เยอะมากเลยครับพลังเยอะมากกระโดดดึงดึงดึงไม่หยุดเลยครับจึงจึงจึง
เอาครับ1 2 3
โพสไปโพสมาน้องกลายเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนท่านหนึ่งไปซะแล้วถึงโป๊ะ
โอ้ช่วยรับผิดชอบฉันหน่อยนะ แบบนี้จะคงไม่
กระชึบท่ากระต่ายขาเดียวก็มา
เอาครับ1 2 3
I love you too ไอ้ที่ฉันจะก็ยังดูอยู่ จะกลับมาก็อาจจะ
สวยแล้วโอ้
ผมเห็นแบบตรงนู้นมันมีแบบเหมือนเป็นหัวใจอยู่เขาทำไว้วาเลนไทน์ลองไป
อ๋อเลยได้ปะล่ะ
ผมก็เหยียบมานิดนึง โอเค ลองเดินขึ้นมาหน่อยเดินเอาครับ1 2 3
ลองให้น้องขยับไปตรงแสงไฟนีออนดูบ้างนะครับช่วยให้ภาพดูสว่างมีออร่า
เอาแล้วน้องแบบลองหยิบแว่นแล้วยื่นมาให้
Wow.
ขอให้รักกัน
Okay.
นานๆเรื่องราว
เอาครับ1 2 3
เพราะในตอนนี้ฉันมีความสุขเพียงไม่ต้องการเธอแล้วนี่
ลองดูรูปลอง
อื่นได้ถ่ายไหม ชัตเตอร์รัวมาก
จะพอเป็นไปได้ไหม เรื่องของเราถึงจะไม่ได้ชอบฉันเท่าไร แต่ลองเปิดใจได้ไหม ช่วยลืมเขา Just give me one another round I'll never let you down.
โอเค monica วันนี้แบบขอบคุณมากเลยนะมาถ่ายรูปด้วยกันแบบพี่ได้รูปแบบสวยๆเยอะมากเลย
ยินดีค่ะส่งไว้ให้หนูด้วยนะคุณพี่ไงก็ฝากคุณด้วยนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะติดตามผลงานน้องนะครับ
เอาเลยค่ะพี่ เจอ
น้อง monica แบบ
อะไรอะอะไรอะ
มีอะไรให้
อะไรอะอะไรอะ อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ
monica พี่ชื่ออะไรเอ่ย
พี่ชื่อช็อกโกแลตไงเอ
ขอชนหมัดด้วยหน่อยชนหมัดด้วยหน่อย
อ เอ๊ะ
ไม่มีช็อกโกแลตให้ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากเลย monica มาถ่ายรูปวันได้รูปสวยๆเลย
ขอบคุณครับ ได้เลยพี่ยินดีรอบหน้าเจอกันเรียกได้นะคะ
ครับ ได้ โหกินเลย อันเนี้ยฉ่ำไหมฉ่ำไหมให้น้อง monica แบบฝากผลงานหน่อยได้ไหมตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะเพิ่งปล่อยเลยค่ะ ชื่อเพลง Never นะคะ สามารถหาฟังได้ที่ Official White Music แล้วก็บนทุกแพลตฟอร์มฟังเพลงเลยจ้า
ครับผม
ขอบคุณนะคะหรือ follow IG มาก็ได้นะ
ได้ครับ
monica ปุณิตานนท์ครับ
โอเคครับ บ๊ายบาย รอชมคอนเทนต์ monica ใน TikTok FUNFUN PHOTO นะครับ บ๊ายบาย